เปิดค่าตัว 5 คู่รักดาราเมื่อออกอีเวนต์ วันเดียวซื้อบ้านได้ทั้งหลังเลยจ้า มันจะอู้หูฟู่ฟ้าขนาดไหน ไปชมกันจ้า ออกงานอีเวนต์คนเดียว ค่าตัวดาราหลายคนก็สูงลิ่วอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามาอีเวนต์เป็นแพ็คคู่กับแฟนหนุ่มหรือแฟนสาว ค่าตัวก็จะเบิ้ลขึ้นไปหลายเท่าเลยจ้า มาส่องกันเลยว่า คู่รักดาราแต่ละคู่ ออกอีเวนต์แต่ละที มีค่าตัวเท่าไหร่กันบ้างจ้า อันดับที่ 5 คู่โบมิก นางเอกหน้าตาจิ้มลิ้ม โบเมลดา กับพระเอกหน้าฝรั่งสูงยาวเข่าดี มิกทองระย้า คู่นี้เขาก็คบหาดูใจกันมาได้สักพักแล้วจ้า เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคยเล่นละครเรื่องมนต์การบันดาลรักด้วยกัน แล้วก็เกิดความใกล้ชิดสนิทสนม พัฒนาจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง ส่วนค่าตัวเวลาสองคนนี้ไปออกงานอีเวนต์แพ็คคู่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทจ้า อันดับที่ 4 คู่เต๋อใหม่ พระเอกสายฮาเต๋อฉันทวิชช์ และนางเอกหน้าคมเซ็กซี่ ใหม่ดาวิกา คู่นี้เขาเจอกันในกองละครชายไม่จริงหญิงแท้ ก่อนจะค่อยๆสนิทและดูแลกันมาเรื่อย จนเลื่อนสถานะเป็นแฟนในที่สุดจ้า และถ้าไปออกอีเวนต์คู่กัน ก็จะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาทเลยจ้า อันดับที่ 3 คู่หมากคิม พระเอกหนุ่มเหนือหน้ามนหมากปริญ กับนางเอกลูกครึ่งหุ่นเป๊ะ คิมคิมเบอร์รี่ คู่นี้เขาก็คบกันมานานมากๆ มีโมเมนต์จิ้นๆหวานๆ ให้แฟนคลับบ้าน MK ได้ฟินกันตลอดๆ ไม่ว่าจะเล่นละครคู่หรือออกอีเวนต์คู่ ก็จะมีแฟนคลับตามไปให้กำลังใจอย่างล้นหลาม โดยค่าตัวในการออกอีเวนต์คู่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทจ้า อันดับที่ 2 คู่เวียร์เบลล่า เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกแห่งช่อง 7 และเบลล่ารานีนางเอกซุปเปอร์สตาร์ของช่อง 3 คู่นี้เขาก็ดูแลหัวใจกันมานานมากๆ ถึงแม้จะเป็นพระนางต่างช่อง แต่ก็ยังมีแฟนคลับรักและให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่นค่ะ เมื่อไปออกอีเวนต์คู่กัน คู่นี้เขาก็จะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทจ้า และอันดับที่ 1 ณเดชน์ญาญ่า เป็นคู่พี่น้องที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรมานานนาน จนในที่สุดก็ถึงเวลาอันเหมาะสม ให้สถานะว่าเป็น For Air No แฟนไปเป็นที่เรียบร้อยจ้า และด้วยความที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวท็อปของช่อง 3 ทั้งคู่ ค่าตัวในการออกอีเวนต์ของณเดชน์ญาญ่าก็เลยแบบว่าไม่ธรรมดา อือหือ ไม่ธรรมดา คืออยู่ที่ราคาประมาณ 900,000 บาทเลยจ้า